มีไซส์ใหญ่ถึง XXL ใส่สบายไม่อึดอัดค่ะ บ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่สูงวัยปู่ย่าตายายต้องการใช้ผ้าอ้อมแบบผู้ใหญ่นะคะ แนะนำของ Andlove เลยค่ะ มีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ M ถึง XXL รุ่นนี้เป็นแบบกางเกงค่ะ เอวสามารถยืดหยุ่นได้ดีไม่รัดไม่อึดอัด แผ่นซึมซับให้มาแน่นๆหนาๆ ไม่ต้องกลัวหก ไม่ต้องกลัวเลอะเปรอะเปื้อนเลยค่ะ ขอบขาขยายได้ไม่คันไม่ระคายเคือง สัมผัสนุ่มทั้งชิ้นเลยค่ะ ไม่มีตะเข็บให้บาดผิวเลย รุ่นนี้มีเทคโนโลยีในการดูดซับของเหลวได้รวดเร็วมากค่ะ เดี๋ยวมาทดสอบกัน ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้งานได้ถึง 7 ชั่วโมงเลยค่ะ ใส่ตั้งแต่เช้าหรือว่าใส่ตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ปัสสาวะ 1 ครั้งของผู้ใหญ่ประมาณ 300-400 ml เทไปเลยค่ะ 400 ml เต็มๆ จะเห็นได้ว่าซึมซับได้ไวจริงๆค่ะ ขนาดเราเทค่อนข้างเร็วแล้วไม่ได้ยั้งมือแล้วนะ เทลงไปแล้วขยับตัวได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ ไม่หกเลอะเทอะแล้วนะ จากที่ทดลองไม่ถึง 30 วินาทีค่ะ 400 ml ลงไปแห้งสนิทเลย ใส่สบายไม่รู้สึกเหนียวเฉอะแฉะ 1ห่อมี 10 ชิ้นยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก ปักตะกร้าแบบ 10 ชิ้น 50 ชิ้น และ 100 ชิ้นไว้ให้นะคะ จิ้มเลือกดูได้เลย